กุมภา 2567 เนี่ย ผมก็บิ๊กเซอร์ไพรส์อยู่นะเมื่อคืนผมครับกับสวัสดี FC ทุกคนสวัสดี FC ทั่วประเทศสวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยแล้วก็ FC ทางช่องน้องมาร์ทบารมีปู่นะครับแล้วก็พาไปหมู่นะก็วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้นะครับเนาะวันนี้ก็วันที่5กุมภาแล้วนะครับเนาะ วันนี้อาจารย์ก็ได้ฤกษ์ดีที่จะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ 2567 ให้ไปหาลอตเตอรี่นะครับปกติอาจารย์จะปล่อยเลยตั้งแต่หวยออกปุ๊บปล่อยเลยแต่ว่า อาจารย์ลดกระแสลงเพราะว่าโดนด่าเยอะนะครับว่าเอ้ยถ้าปล่อยมันก็ลอตเตอรี่มันแพงมันอั้นอาจารย์ก็เลยให้เวลาที่ลอตเตอรี่เนี่ยเขาไปเอามาจากยี่ปั๊วแล้วก็มันจะได้ราคาไม่สูงอาจารย์ก็เลยพร้อมที่จะปล่อยวันนี้ก็ปกตินิสัยอาจารย์คือเข้าปุ๊บ ผมจะรีบปล่อยเลยทันทีแต่รอบนี้ผมปล่อยช้าหนึ่งเพราะงวดที่แล้วนะครับเลขที่ออกก็คือ ออกอะไรนะ ล่างออกอะไรนะ
ล่างออก09
ล่างออก09บนออก063นะครับก็ เลขเราไม่มี8เลยนะครับไม่มี8ตั้งแต่3ตัวหน้า3ตัวหลังไม่มี8เลยนะครับแล้วก็ล่างก็ไม่มี6ตัวบนก็ไม่มี8เลยอาจารย์ต้องกลับ ขอโทษ FC ทุกคนทั่วประเทศขอโทษ FC ทั่วโลกนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้นะครับคำเตือนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นถ้าจะเล่นก็เป็นแนวทางประกอบลอตเตอรี่ได้นะครับซึ่งตัวผมอาจารย์น๊อตตี้จะย้ำอยู่ทุกคลิปว่าผมไม่รู้เลยว่าหวยออกตัวไหนเป็นเพียงการเดาการทายว่าของผมเท่านั้นนะครับเนาะ แล้วก็เราอย่าไปทุ่มมากนะครับอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะถ้าอาจารย์รู้ขนาดนั้นอาจารย์คงขายบ้านขายรถไปซื้อแล้วนะครับเนาะวันนี้อาจารย์จึงมีแนวทางสำหรับ FC ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้กำลังใจอาจารย์นะครับถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากนะครับแล้วก็มีเห็นมีหลายคนดังๆนะครับหรือว่าหลายสำนักเลยหลายที่เลยนะครับออกมาด่าอาจารย์มากมายนะครับก็ ตอนนี้ก็เละเทะเลยครับใน Facebook ก็เละใน TikTok ก็เละแล้วก็ตอนนี้ Facebook หลักอาจารย์มีปัญหาอีกโดนปิดนะครับก็ใครจะติดตามก็ติดตามที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวผู้ติดตาม 803,000 แล้วกันนะครับเนาะ ก็เฟซหลักเนี่ยปิวไปเลยนะครับน่าจะโดนกลั่นแกล้งครับใน TikTok นี่เปิดไม่ได้เลยตอนนี้ครับ ด่า father mother เต็มเลยนะครับมีโคตรมาด้วยนะรอบนี้นะครับรอบนั้น หวยเราต้องบอกก่อนนะครับมันเคยหลุดมารอบหนึ่งแล้วนะครับก็คือ1พฤศจิกาคือ0ล้านเปอร์เซ็นต์ หลังจาก0ล้านเปอร์เซ็นต์เสร็จอาจารย์ประกาศว่าปู่คัดคนหลังจากนั้นเราเข้ารัวๆมาอีก5งวดจนมาหลุดเมื่อ1กุมภานะครับเนาะเพราะว่ามันดังมากคือ0เนี่ยว่าดังแล้วแต่สู้8ไม่ได้8นี่ดังตั้งแต่ประเทศไทยจนถึงประเทศนอก กรุงเทพนี่หาหลัก8นี่แทบไม่มีนะครับถือว่าดังมากๆเลยนะครับดังอีหลีพี่น้องดังคักดังแน่ดังจน อาจารย์ไม่คิดว่ามันดังขนาดนี้ อาจารย์ก็เห็นคลิปหลายคนนะพอเลขออกแล้วออกมาพูดถึงอาจารย์เยอะบางคนก็ด่านะครับเนาะ แต่ว่าลูกศิษย์วันนี้สำนักเราก็ยังล้นสำนักแบบเดิมบรรยากาศเดิมไม่มีเปลี่ยน นะครับบรรยากาศนี่ยังเหมือนเดิมก็คือไม่มีเปลี่ยนคนยังล้นสำนักมาแต่ละคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์พวกเราไม่เคยโทษอาจารย์เลยนะครับพวกเราก็รักอาจารย์นี่ผมถึงได้บอกว่าปู่คัดคน นะครับคนที่ ใจเขาได้แบบนี้เป็นคนดีแบบนี้มีความจริงใจไม่ได้เอาแค่หวยมาแล้วก็ให้กำลังใจจะผิดจะถูกเขาก็ให้กำลังใจคนแบบนี้แหละสมควรที่จะได้จากปู่อาจารย์ก็ขออวยพรขอพรเลยให้ปู่เมตตาคนแบบนี้ก็ถือว่าปู่ได้คัดคนไปแล้วนะงวดเมื่อกี้บางคนก็มาตามกระแสพอเลขหลุดเราจะรู้เลยว่าคนมันเป็นยังไง คนที่เขามาด้วยใจเนี่ยหรือเขาเป็นนักเล่นเขาใจนักเลงจริงเขาจะไม่โทษอาจารย์เขาจะบอกโอ้ไม่เป็นไรเราเล่นอยู่แล้วเราเลือกเองเราก็อาจารย์ก็บอกอยู่ ก็ไม่เป็นไรแต่บางคนเนี่ยพอไม่ถูกปุ๊บกูไม่น่าเชื่อมึงเลยตามงวดแรกกูก็หมดเยอะกูไม่น่าเชื่อมึงเลยไอ้น็อตคนแบบนี้นะครับ ต่อให้ซื้อด้วยผมก็ไม่ขอให้ถูกหรอกเพราะเขาไม่มีความจริงใจเลยเขามีแต่ผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆนะครับเนาะ กี่นาทีแล้วครับน้องมัน นะครับเนาะก็นะครับก็เดี๋ยวจะบอกแนวทางเลยเตรียมปากกากระดาษให้พร้อมนะครับผมบอกเลยว่าครั้งนี้มี big surprise เพราะว่าหลายคนตอนนี้เพจปลอมปล่อยเลขไปก็คือบอกว่า ซื้ออะไรก็ได้ขอมี3ผมบอกเลยว่าหน้าแตกครับ ไม่มี3ครับ ผมไม่ได้ฟัน3ครับ บางคนบอกว่ากูรู้นะว่ามึงจะให้ตัวนี้พากันแกะสูตรแกะนั่นนะครับถ้ารู้ขนาดนั้นก็เอาไปซื้อเอาเองนะครับน้องไม่ต้องมาตามนะครับผมว่าคนที่ด่าผมเนี่ยเป็น FC ตัวยงนะตามด่าทุกคลิปดูทุกคลิปนะอาจารย์ก็บอกอยู่ว่าไม่รู้ว่าออกอะไรครับสำหรับ เหรียญนะครับชนะจนนะครับไม่ต้องใกล้กันเลยมีราคา อ่ะ เหรียญชนะจนแกขึ้นได้อยู่ดอกอ่ะปิดราคาไปให้ อ่ะเหรียญชนะจนนะครับเนาะรุ่นแรกของสำนักหรือรุ่นแรกของปู่องค์ดำนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้น ID Line ให้น้องมันเนาะ @536GGKT นะครับเปิดให้บูชาแล้วจองแล้วนะครับเนาะเนื้อเงินแท้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูราคาในไลน์เอานะครับไม่ขอพูดผ่านนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เนื้อ นวะเนื้อรมดำแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับมี number ทุกเหรียญพันเหรียญแรกเปิดให้บูชาอนาคตอาจจะเหรียญละแสนเหรียญละหมื่นก็เป็นไปได้นะครับใครอยากไว้ก็บูชาได้ที่ ID Line นี้นะครับบูชาแล้วก็จะได้อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่มส่วนตัวของอาจารย์ด้วยนะครับเนาะแต่ใครรออยู่หน้าเพจก็ฟรีเหมือนเดิมแล้วก็ฝากย้ำด้วยครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นหน้าอาจารย์น๊อตตี้ add เพื่อนไปหรือไปปักเว็บพนันไปขายหวยให้ทักไปคุยด้วยไปแจกวันเกิดปลอมทั้งหมดอย่าคิดอะไรเยอะนะครับของปลอมของจริงไม่มีนะครับเนาะอ่ะ สำหรับแนวทางงวดนี้นะครับอาจารย์ก็เซอร์ไพรส์หลายคนก็ออกมา หลายสำนักก็มาเก่งกว่าผมก็มีบอกว่า กูว่ามันให้3ผมบอกแล้วว่าหน้าแตกผมไม่ได้ให้3ครับ1 กุมภาพันธ์ 2567เนี่ยผมก็ big surprise อยู่นะเมื่อคืนผมฝันอ่ะผมก่อนผมจะพูดเรื่องหวย ผมฝันว่าผมเห็นงูเนี่ย ผมจะเอาซาเล้งไปเติมน้ำมันแล้วงูก็รอบผมงูตัวเล็กๆนี่เต็มเลยเป็นร้อยตัวเลยนะครับซาเล้งก็3ล้อแล้วมองงูก็ยังบริวารนั่นจะเป็นตัวรองนะครับอ่ะก็ไปตีกันเอาเองนะครับเนาะ ก็5 นาทีแล้วเนาะ16 กุมภาพันธ์ 2567เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้16 กุมภาพันธ์ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ครับ ขอให้มี6พี่น้อง ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มี6ใครทาย3ครับผิดแล้วนะครับผมให้6ครับผม นะบางคนบอกว่าเลขตัวเดียวกูก็ทำได้ก็ไปทำครับไม่ต้องมาดูแค่นั้นนะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะครับแนวทางนะตัวแรกเลย63ครับ ตัวเดิมครับอาจารย์คิดว่าเลขจะออกตัวเดิม ปี2565นี่วันที่1กุมภาพันธ์นี่ออก80 16กุมภาพันธ์มันออก80ล่างอีกมันออกตัวเดิมนะครับ ก็ ตัวที่2ครับ68ตัวที่3 38ตัวที่4 62ฟังอีกครั้งครับ16กุมภาพันธ์ 2567เลขมีเข้ามีหลุดนะครับนั่นเป็นแค่แนวทางซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ครับ63 68 38แล้วก็62 63 68 38แล้วก็62 3ตัวมี638กับ632เม็ดเดียวคือ6336ตัวเดิมนะครับเม็ดเดียว3ตัวคือ638 6ความน่าจะเป็นในการเดาก็สำหรับอาจารย์คิดว่า 500,000% เหมือนเดิมนะครับเนาะ บ่กล้าล้านครับ500,000มันก็ยังอยู่วันกี่มันเผลอไป3ล้านเอ้า 500,000% ครับความน่าจะเป็นนะครับเนาะสำหรับแนวทางการเดานะความเชื่อของอาจารย์อาจารย์คิดว่า 500,000% นะก็ ตอนแรกก็เลือกเลขยากผมกลัว8หักหลังเราเพราะผมไปจับปิงปองวันนั้นทุกคนเห็นคลิปแล้วเนาะผมได้804ผมกลัว8ย้อนหลังผมก็เลยจับมา8มาใส่กับ6เลยนะครับก็จะได้เป็น6886ส่วน63อย่าตัดออกนะครับ4คู่อย่าตัดออกเพราะว่าออกแล้วสามารถออกอีกได้นะครับเห็นไหมเลข79เนี่ยก็เพิ่งออกอะไรนะเลข63ก็เพิ่งออกงวดไหนเองนะครับเพิ่งออกตอนนั้นเองก็มาออกอีกแล้วนะครับฉะนั้น มันออก63แล้วอาจจะเป็น36เลยพี่น้องอาจจะเป็น36กลาง3 63 68 38แล้วก็62นะครับเนาะ เนี่ยก็จะมีเลขต่างอยู่ตรงนึงก็คือ8338นะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ก็ กลับหัวหรือเปล่านั้นเราไม่รู้นะครับใครอยากกลับก็กลับใครไม่กลับก็คือไม่กลับคือผมปล่อยคลิปนี้ไปแล้วผมคิดว่าอั้น นะครับผมก็กราบขอโทษทุกคนที่ผมเป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้เลขมันอั้น ผมก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนั้นผมก็พยายามอยากช่วยเหลือสุดท้ายพอมันอั้นทุกคนก็จากช่วยเหลือเป็นซ้ำเติมนะครับก็ หลายคนมาด่าผม8อยู่ไหน8ไม่มาเลยผมพูดตามตรงนะครับ ผมเนี่ยไม่แม่นหรอกผมแค่เดาเอาหลายคนบอกว่ามึงไม่แม่นเลยมึงไม่แน่ ขนาดผมไม่แม่นยังอั้นทั่วประเทศเลยครับ ไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะ นอกประเทศก็อั้น เนี่ยไม่แม่นนะเนี่ย ถ้าแม่นเขาจะคงไม่ขายกัน เป็นแค่แนวทางไม่แม่นนะครับ ก็ถ้าแม่นก็คงอั้นเยอะกว่านี้นะครับเนาะ อ่ะ อย่าลืมนะครับเนาะ ฝากไว้เป็นการบ้านแล้วกันนะครับ อาจารย์ไม่แม่นหรอก อาจารย์ก็เดาเอาล้วนๆนะครับเนาะ อาจารย์แค่ก่อนที่มันจะหลุดเนี่ย ผมจะพูดให้ฟัง มันเข้ามานะ 15 งวด นับตั้งแต่ 1 กรกฎาคม มันเข้าไปถึง 13 เลยนะครับ ในการเดาของผมมันก็เลยทำให้เลขเนี่ยอั้นทั่วประเทศ เพราะว่าผมเดาแม่นเหลือเกินนะครับ คนที่มาด่ามาว่าผม ผมก็ไม่เป็นไรหรอกครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบล็อกไว้แล้วกันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้อาจารย์ ก็ขอให้โชคดีนะครับ มีโชคนะ 16 กุมภาพันธ์ 2561 ขอให้ปู่เมตตาเรา ปู่คัดคนครับ ผมยังยืนยันคำนี้ คัดคน ไม่ต้องมาแซวผมนะ ก็เนี่ย ผมว่างวดนี้เหลือแต่คนที่ศรัทธา คนที่ไม่ศรัทธาผมบอกเลย แน่จริงอย่าตามนะครับเนาะ เหลือแต่คนที่ดีๆไว้ เดี๋ยวปู่จะเมตตาให้เราโชคดีนะครับเนาะ อย่าลืมนะ ตัวเก่าออกได้อีกครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 6 63 68 38 62 3 ตัวมี 638 กับ 632 ครับ เม็ดเดียวคือ 6336 กลับหัวบ่กลับหัวแล้วแต่หมู่เจ้าเด้อ ถ้าข่อยบ่กลับนะครับ ส่วนธูปปู่รอวันสุดท้ายได้เลยนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทุกคนทั่วประเทศ กี่นาทีแล้วครับ 10 นาทีแล้ว อ่ะ เฮงๆ รวยๆ ก็ตอนนี้อัดคลิปก็ตี 5 แล้ว แพ็คของเพิ่งเสร็จนะครับ วัตถุมงคลใครอยากบูชาก็ไอดีไลน์เดี๋ยวขึ้นให้ เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน ใครอยากเจออาจารย์นะครับ มาช่วงนี้อาจารย์ลงบ่าย 3 โมง อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำหนักปู่ใหญ่ อ.น๊อตครับ มีโฮมสเตย์ด้วย มีร้านอาหารรองรับนะครับเนาะ ก็ไว้เจอกัน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่ศรัทธา ผมชอบที่สุดเลย จำคำผมไว้นะครับ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน ขอบคุณ FC ที่อยู่ด้วยใจ ถูกหวยไม่ถูก FC ก็ยังคอยให้กำลังใจ คนแบบนี้แหละ ปู่จะให้เจ้าถึงรางวัลที่ 1 สาธุครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ